สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มานำเสนอ เมนูเด็ด เมนูพื้นบ้านเนาะ กินบ้านๆ ชีวิตบ้านๆ ทำกินแบบบ้านๆ พี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมาย มื้อนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายคลิปมันฮ้อน อยู่ในครัวเนาะ ต้มไก่ ไก่บ้านนั่นล่ะ แต่เอามาแต่นา เลี้ยงไว้อยู่นาค่ะ มานำเสนอต้มฮ้อนๆ ใส่ตะไคร้ ใส่หัวข่าอ่อน ใส่ใบมะขามอ่อน หอมๆ ค่ะ ต้มส้ม ต้มส้มใบมะขามอ่อนนั่นล่ะ อาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเฮา กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ พี่น้อง อยากหยังกะเฮ็ดกินตามนี่แหละ ตามที่มี มีอันใดก็กินอันนั้น มาซุมกันอยู่เฮือนแม่มื้อนี้ เอิ้นน้องสาวมาสองเฮือน เอื้อยบ่มาเอื้อย กินกับน้องกับแม่ พาแม่กินข้าว พุ้นน่ะ ข่าอ่อนก็ได้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง มาเด้อ ไปสิมาแฮนทรีน มีแจ่ว มีแจ่ว แจ่วพริกสด แล้วก็กระเจี๊ยบลวก มากินกับแจ่ว ปิ้งปลาสลิดนำ ผักกระถินอ่อนนำพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชม อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้แหน่เด้อ กดติดตามให้พร้อมเด้อค่ะ กดติดตามให้นำแหน่ ซับยังน้อยอยู่ ย่าต๋อมก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ กดไลค์กดเลิฟให้หน่อยนะคะ